Amarinbooks Podcast.
คิดมาก Podcast Special Season ครบรอบ สิบ ปีของคิดมาก
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ขอต้อนรับนะครับ ทุกคนเข้าสู่รายการคิดมาก Podcast นะครับ เป็น Special Season นะนะครับ ซีซั่นนี้จะเป็น ซีซั่นที่พิเศษนะครับ ที่จะมาพูดถึงหนังสือเล่มต่างๆของพี่คิดมากที่ผ่านมา แล้วก็จะมาแบ่งปันเรื่องราวแรงบันดาลใจแง่คิดมุมมองนะครับ ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับหนังสือเล่มนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงหนังสือชื่อไม่มีความเศร้าที่สูญเปล่าบนโลกใบนี้นะครับ ไม่มีความเศร้าที่สูญเปล่าบนโลกใบนี้เนี่ย เป็นหนังสือเล่มที่ห้านะครับ ในชีวิตของพี่คิดมากนะฮะ สำหรับหัวข้อที่เราจะมาพูดเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อ เรียนรู้จากความเศร้าแล้วเราจะเติบโตนะครับ ต้องบอกก่อนว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่พี่คิดมากเนี่ยเขียนในช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่า ชีวิตของเรามันมีความเศร้า มันมีความผิดหวัง มันมีความเสียใจอยู่ แต่ก็ไม่ได้ว่าเรา จมหรือทุกข์กับมันเสียขนาดนั้นนะ เหมือนกับพอเราเป็นคนชอบเรียนรู้อะครับ พอเรามีความทุกข์ความเศร้าความผิดหวังในชีวิต นอกจากเราจะรู้สึกไปกับมันแล้ว เราพยายามที่จะเรียนรู้ พยายามที่จะแต่ทำความเข้าใจไปกับมันด้วย จนพี่คิดมากได้มาพบความจริงสำหรับตัวเองข้อหนึ่งว่า บางทีความเศร้ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ความเศร้ามันเป็นส่วนหนึ่ง มันเป็นองค์ประกอบหนึ่งของชีวิตเรา ถ้าชีวิตเรามันมีแต่ความสุขอย่างเดียว บางทีความสุขอาจจะไม่มีค่าขนาดนี้ บางทีถ้าไม่มีความเศร้าอ่ะ ความสุขมันจะถูกนิยามหรือเรียกว่าเป็นความสุขหรือเปล่า ความสุขบนโลกใบนี้มันเกิดขึ้น เพราะมันมีสิ่งตรงข้าม ที่ทำให้เห็นชัดเจนอย่างความเศร้าหรือเปล่า อันเนี้ยคือสิ่งที่พี่คิดมากเนี่ย รู้สึกคิดแล้วก็เรียนรู้จากมัน ดังนั้นเนี่ย การที่ความเศร้าเกิดขึ้นมาเนี่ย มันก็ต้องมีเหตุผลบางอย่าง ที่มันเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ ไม่ใช่อยู่ดีก็เกิดขึ้นมาเพราะว่าเราควรที่จะต้องเศร้าหรือ ชีวิตเรามันควรจะแย่อย่างเดียว พี่คิดมากว่ามันมีคำพูดหนึ่งนะเขาบอกว่า everything happen for reasons ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้เกิดขึ้น ด้วยเหตุผลบางสิ่งบางอย่าง พี่คิดมากก็คิดเหมือนกันว่า แม้กระทั่งความเศร้าอ่ะ มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างไร้เหตุผลนะ ความเศร้าบางอย่าง ความผิดหวังบางอย่าง มันก็มีเหตุผล มีเรื่องราวของมันในการเกิดขึ้นเช่นกัน ลองคิดดูสิครับ ลองย้อนตัวอย่างก็ได้ การที่เราผิดหวังจากความรัก เพราะใครคนใดคนหนึ่ง ในวันนั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มมันคือความเศร้าครับ แต่ในวันหนึ่ง เมื่อวันที่เราได้เจอคนที่ใช่สำหรับเราจริงๆแล้ว เราได้เจอคนที่เป็นจุดหมายปลายทางชีวิตของเราจริงๆแล้ว เราก็จะพบว่า เฮ้ย บางทีที่เราเสียใจจากคนที่ไม่ใช่ในวันนั้นน่ะ ก็เพื่อที่เราจะมามีความสุขในหัวใจ เพราะเราได้เจอคนที่ใช่ในวันนี้ต่างหาก หรือหลายคนนะครับ สอบมหาลัยไม่ติด โอ้โห ณ วินาทีนั้น เรารู้สึกราวกับว่าฟ้าถล่มดินทลาย ชีวิตของเราจะแตกสลาย มันเหมือนกับว่าเรามาเจอทางตัน ในวันพรุ่งนี้ของเรามันไม่มีอยู่จริง แต่ในความเป็นจริงเมื่อเราผ่านมันไปได้ครับ เราก็จะพบว่า เฮ้ย การที่เราไม่ได้เรียนมหาลัยนั้น ไม่ได้เรียนคณะนั้น มันก็ทำให้เราได้เรียนมหาลัยหนึ่งคณะหนึ่ง ได้เจอเพื่อนกลุ่มหนึ่ง ได้จบไปทำงานอีกแบบหนึ่ง และมีวิถีชีวิตอีกแบบหนึ่ง เป็นเส้นทางที่ทำให้เราเป็นตัวเรา อย่างวันนี้ เราก็ไม่รู้หรอกครับว่าถ้าเกิดวันนั้นเราได้เข้ามหาลัยนั้นนะ ชีวิตเราอาจจะดีหรือแย่กว่านี้เราไม่รู้ แต่ที่รู้ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันได้หลอมและเปลี่ยนแปลง และก็ทำให้เราเป็นตัวตนของเราในวันนี้แล้ว พี่คิดมากเลยอยากจะบอกในตอนต้นนะคะว่า ในวันที่เรารู้สึกแย่หรือไม่ดีกับชีวิตอยู่อะ หรือผิดหวังอะไรก็ตาม โอเค วันนั้นมันคงยากหรอกที่เราจะไปหาเหตุผลจากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่วันหนึ่งเมื่อเราลองมองย้อนกลับมาต่อจุด connect the dot นะฮะ เชื่อมจุด เราจะรู้ว่าทุกเรื่องราวในชีวิตที่เกิดขึ้นน่ะ มันโยงใยเกี่ยวพันสัมพันธ์กันเสมอ แม้กระทั่งเรื่องราวของความเศร้าที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราก็ตาม มันเกิดขึ้นเพื่อจะโยงเราไปยังจุดอื่นๆ เส้นทางอื่นๆในชีวิต เมื่อความเศร้าผ่านไป ในวันนั้นแม้หัวใจยังไม่หายดี แต่ถ้าเกิดเราเริ่มมีสติ สิ่งแรกที่ควรจะลองทำ คือลองเรียนรู้จากความเศร้านั้นให้ได้ ที่คิดมากได้ไปเจอเนาะ บทความหนึ่งที่ดีมากๆนะครับ ชื่อ How to Learn from Your Mistakes เป็นบทความที่เขียนอยู่ใน indeed dot com i n d e e d นะครับ dot com นะครับ แล้วก็เป็นบทความที่ทางกองบรรณาธิการของ Indeed เนี่ยนะครับเขาเขียนขึ้นมา บทความเนี่ยเขาไล่วิธีการที่เราจะเรียนรู้จากความผิดหวัง ความผิดพลาด ความล้มเหลว ความเศร้าในชีวิตของเราเนี่ย มาเก้าวิธี เดี๋ยวพี่มาจะมาแบ่งปันนะครับ แล้วก็มาเล่าย่อๆให้ฟัง วิธีแรกครับ เขาบอกว่าให้ acknowledge your mistake หมายความว่ายังไง หมายความว่าต้องยอมรับความจริง ต้องตระหนักความจริงก่อนว่า ใช่แล้ว ฉันน่ะผิดพลาดนะ ฉันล้มเหลวนะ ฉันผิดหวังนะ ฉันเศร้าอยู่นะ ถ้าเราเริ่มต้นด้วยการไม่ยอมรับความจริง มันไม่มีทางเลยครับที่เราจะก้าวไปสู่สเต็ปต่อๆไปของชีวิตได้ ตราบใดที่เรายังหลอกตัวเอง ยังบอกตัวเองในสิ่งที่ไม่ใช่อยู่ ชีวิตของเราก็ต้องจมอยู่กับความเสียใจแบบนั้นนะครับ อย่างแรกเลยยอมรับความจริงให้ได้ก่อน หลังจากอันแรกเรา acknowledge ไปแล้วใช่ไหม อันที่สองเรา analyze your mistakes คือเมื่อเรารับรู้และยอมรับความจริงแล้ว ว่าเราผิดพลาดเราผิดหวังจากสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราอะ แต่เอาแค่ยอมรับอย่างเดียวมันไม่เพียงพอ เราต้องวิเคราะห์ด้วย ความเศร้านี้มันเกิดจากอะไร ความผิดหวังนี้มันเกิดจากอะไร ความล้มเหลวนี้มันเกิดจากอะไร และเกิดจากอะไรไม่พอนะครับ ถ้าเป็นไปได้ ให้คิดด้วยว่ามันเกิดขึ้นเพื่ออะไร มันเกิดขึ้นเพื่อที่จะพาเราไปสู่จุดไหนของชีวิตนะครับ ต่อมานะครับ ข้อที่สามคือ get feedback ลองนะครับ ลองไปคุยกับเพื่อนๆ คนใกล้ตัว ว่าเขาคิดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราอย่างไร หลายคนพบนะว่าในวันที่เศร้าเสียใจที่สุด บางคนก็ชอบอยู่กับตัวเอง แต่บางคนพบว่าวิธีการที่ดีที่สุด คือการได้ไปอยู่กับเพื่อน โดยเฉพาะเพื่อนที่รับฟัง ตั้งใจฟังแล้วก็เข้าใจเราจริงๆ แล้วก็เพื่อนที่กล้าจะให้ข้อคิดเห็นกับเราอย่างตรงๆ เนี่ยจะเป็นประโยชน์มาก เอาละครับ เมื่อเรารับรู้และยอมรับความจริงและเรามาวิเคราะห์และเรารับฟังจากเพื่อนแล้ว หาบทเรียนให้เจอ ต้องหาบทเรียนให้เจอครับ เพราะเมื่อเราหาบทเรียนเจอแล้ว ความเศร้าที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา มันจะไม่สูญเปล่าเป็นอันขาด แต่แค่หาบทเรียนไม่เจอให้เจอแล้วก็ยังไม่พอนะ เราต้องใช้บทเรียนนั้นให้เป็นประโยชน์ด้วย นั่นคือการ make a plan to apply lessons คือการเอาสร้างแผนการใหม่ของเราอ่ะ หนทางเดินใหม่ของเรา ที่มันเกิดขึ้นจากการปรับแปลงเปลี่ยนปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตามบทเรียนของเราแล้วนะครับ แล้วจากนั้นจึงแชร์กับคนอื่น ว่าอะไรคือสิ่งที่เราเรียนรู้ เคยมีคนบอกผมครับว่า วิธีการที่ดีสุดที่เราจะจำอะไรบางอย่าง คือการที่เราเล่าเรื่องราวเหล่านั้น หรือเราถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านั้นให้กับคนอื่นฟัง เพราะว่าในตอนนั้นสมองของเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่เราจดจำ แต่เราต้องเรียบเรียง วิเคราะห์ พยายามที่จะทำความเข้าใจ เพื่อที่จะสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจด้วย ดังนั้นเนี่ยการที่เราแบ่งปันเรื่องราวบทเรียนจากให้กับคนอื่นเนี่ย มันจะยิ่งเป็นประโยชน์ให้เราเนี่ย สามารถจดจำเรียนรู้จากบทเรียนที่ผ่านมาจากความเศร้าของชีวิตเราได้ดีขึ้น ต่อไปครับก็คือ อาจจะหลังจากที่เราได้ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแผนการชีวิตของเราโดยเราได้ปรับมาจากบทเรียนที่เราเรียนรู้แล้วเนี่ย อย่าลืมมาตรวจสอบด้วยนะว่าแล้วสุดท้ายแล้ว ที่เราได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแผนการในชีวิตของเรา จากสิ่งที่เราเรียนรู้นั้นน่ะตกลงมัน work ไหม มันได้ผลหรือเปล่า มันสำเร็จหรือไม่ และอันสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ keep a learning mindset จงรักษาการเรียนรู้เสมอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา แม้กระทั่งความสุข และแน่นอนรวมถึงความเศร้า จงมองให้ทุกอย่าง จงเห็นทุกอย่างเป็นบทเรียน เรียนรู้จากมัน เติบโตจากมัน เป็นคนที่ดีขึ้นจากสิ่งเหล่านี้ อ่ะนะครับ คิดมากก็หวังว่าข้อคิดดีๆเหล่านี้นะครับ ที่คิดมากหามาก็จะพอจะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆที่เข้ามาฟัง คิดมาก Podcast อี พี นี้ได้บ้างนะครับ สำหรับใครนะครับก็ที่ชอบแนวคิดดีๆ เรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับ พี่คิดมากขอฝากนะครับ คิดมาก Podcast ไปด้วยนะ ทางช่องทางของ Amarin Book นะครับ Spotify SoundCloud Podbean YouTube Google Podcast Apple Podcast แล้วก็ Blockdit นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
นานแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้โอบกอดตัวเอง เราหลงลืมสิ่งนี้ไปหรือเปล่านะ แค่โอบกอดตัวเองให้เป็น หนังสือที่เป็นดั่งจดหมายรักที่เราส่งมอบให้กับตัวเอง โดยคิดมาก นักเขียนผู้มีผลงานหลายสิบเล่ม และมีผู้ติดตามมากกว่า สาม ล้านคน วันนี้ที่แฟนเพจ springbooks และทุกช่องทางของ Amarinbooks
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Amarinbooks